สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดจากปฏิทินจีนมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนอื่นเลย ผมขอพาย้อนไปดูงวดที่ผ่านมานะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 เลขที่ตรงตามงวด ผมจับคู่ไว้ให้ 92 ก็เข้าตรงๆเลยครับ และของงวดล่วงหน้าเข้าทั้ง 92 และ 59 เลยครับ เรามาต่อกันที่งวดนี้เลยนะครับ เลขที่เห็นในปฏิทินจีน มีเลข 4 5 2 7 1 8 9 เลขกำลังวันอังคารตามสูตรมงคลมีเลข 3 0 5 ซึ่งเลข 5 ตรงกับเลขในปฏิทินนะครับ ผมจึงจับมาเป็นเลขเด่น และนำมาจับเลข 3 ตัวได้คร่าวๆตามนี้ครับ 5 2 4 5 2 8 5 1 4 5 7 8 5 4 8 5 1 7 5 2 7 5 8 9 และ 519 ครับ เรามาต่อกันที่เลขท้าย 2 ตัวกันเลยนะครับ จะได้เลข 5 4 5 2 5 7 5 1 5 8 และ 59 ครับ นอกเหนือจากที่ผมจับเลขให้ ถ้าเพื่อนๆเห็นเลขไหน หรือจับคู่เป็นเลขอื่นๆ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ หลายๆ งวดที่ผ่านมา ปฏิทินชอบออกงวดล่วงหน้า ผมจึงนำเลขของงวดล่วงหน้ามาฝากครับ เลขที่เห็นในปฏิทินจีน จะมีเลข 7 9 1 3 0 ยังไงลองจับคู่กันดูนะครับ ว่าจะชอบเลขปฏิทินชุดไหน ถ้าผมแนะนำซื้อติดไว้ทั้ง 2 ชุดเลยครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนถูกรางวัลใหญ่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ